โปรแบงค์10แลกแสนใช่
ได้จริงไหม
ได้ค่ะ10 บาท
แค่นั้นเลยของตรงของแต่งอ่ะพี่
ใช่ ไม่ได้เสียเลย
ไม่มีเลยนะต้องมาหาป๊อปแหละถ้าได้ขนาดนี้
ไม่คิดว่าจะอนุมัติเร็วขนาดนี้ธันวานี้ก็25
วู้ของขวัญชิ้นใหญ่นะเนี่ยแล้วปีหน้าซื้ออะไรกันเนี่ย
พี่นายซื้ออะไรเธอพี่นายซื้ออะไร
อ้าวเครียดเลยโอ้พี่ไม่น่าถามผมเลย <laughs> สงสัยมากเลยทำไมต้องเหยียบมะนาวแล้วเขาบอกเหยียบทุเรียนแล้วยางแตกสวัสดีครับสวัสดีครับนี้เราเดินทางมาจากไหนจ๊ะ
ชลบุรีค่ะ
กี่กิโลประมาณ
400 500
ไปกลับเป็นพันโลเลยนะทำไมถึงตัดสินใจมาที่นี่ครับ
เซลล์บริการดีค่ะมีตอบแชทตลอดแล้วก็รถมีให้เลือกเยอะค่ะ
อ๋อ เป็นไงเกือบ500แล้วครับตอนนี้ส่วนทางกับที่อื่นเขาลดสต็อกผมเพิ่มแล้วเป็นไงได้โปรโมชั่นอะไรจ๊ะ
โปรช่วยผ่อนค่ะแล้วก็โปรแบงค์10แลกแสนใช่
ใช่ไหม ได้จริงไหม
ได้ค่ะ
งานลูกค้าไม่มาไกลขนาดนี้แล้วเป็นไงครับคันนี้ใช้เงินออกรถไปทั้งหมดเท่าไหร่
10 บาท
แค่นั้นเลยของตรงของแต่งอ่ะพี่
ใช่ ไม่ได้เสียเลย
ไม่มีเลยนะต้องมาหาป๊อปแหละถ้าได้ขนาดนี้ออกยากไหม
อนุมัติไวมากจริงๆอ่ะติดทำใบขับขี่ด้วยไม่คิดว่าจะอนุมัติเร็วขนาดนี้รถได้เร็วก็เลยเพิ่งไปทำใบขับขี่แล้วก็เพิ่งมารับ
สุดยอดสุดยอดแต่ลูกค้าจะรู้ไหมครับว่าที่จริงคนหลายคนก็ไม่ค่อยมีหรอกครับเอาไปก่อน <laughs> อายุเท่าไหร่ครับ
25 25 25
25 ปีอันนี้
เป็นของขวัญวันเกิดตัวเองแหละธันวานี้ก็25
วู้ของขวัญชิ้นใหญ่นะเนี่ยแล้วปีหน้าซื้ออะไรกันเนี่ย
พี่นายซื้ออะไรเธอพี่นายซื้ออะไร
อ้าวเครียดเลยโอ้พี่ไม่น่าถามผมเลย <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับได้ครับอ่ะนะครับอันนี้ส่งมอบจ้า
พี่เป็นหน้าห่างๆสเตฟานปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงว่า หน้าพี่เหมือนสเตฟานมากเลย
พี่นี่ลูกติดกันเลยเนี่ยไม่ใช่
0637735128 ครับ ติดต่อมาที่ @123b ครับ